เอา พญาสร้างหมายทำพิธีการต่อเหล็ก แสดงฤทธิ์แล้ว
ตัวหลายๆค่อยขัง
อืม งานศิลปะเนาะ
ว่าแต่เว้ง ตัวหลายๆค่อยขังคือเขาสักไว้ สักหลายตัวยังขังนะ
อย่าไปตีเล็กมันยังไหมได้มึง ถือยาได้มึง
เหลี่ยมงานเจียวได้ทีขังแสงแดง
มื่อนี้วันที่สามสิบเอ็ด โอ้โห วันที่หนึ่งแห่ก่อนเง้าตัวมืออื่นงานบวช
เดี๋ยวเวียงขวดงามๆเด้อมือเด้อ มือแห่ของงามขวดงามๆเด้อ
<coughs> งานบวชแห่ก่อนเง้า ต่อด้วยงานหนักอีกแล้วมื้อนี้ เงาเงาเฮาบัดนี้ จนเอ็นเขาเพียงกันปะ
เฮ้ย
เฮ้ยทางเก่าเจ้า
เอาออกได้ป่ะยอง
จมด้วยกัน บ่แม่นเขาจะดึงไหมดึงสูบไว้ไหมเจ้าจมไปแล้ว
วันวันออกหลายๆก่อนก็ได้ นั่นมัน จมก็งัดเอาคนละมุมกัน เออ
อืม
สองตอนหนึ่งเอาวัน
เปิดไปใครอย่างว่าอยู่คนละทางของผมเลยวะ
เรียนตะของหนักเมื่อใด ก็ได้ อ่าเนี่ยแหลมเอ้า
ต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือมือ
จำเล็กไว้ด้วยนี่ มันได้อรรถรสดีได้เฮ็ดหนัก
เอาเดี๋ยวท้องแล้ว
อาจารย์ถนัดบ่ล่ะ
ขนาดอยู่
แท่งกล่อง
ซึบ หือ ให้เวงยกขึ้น
งานบ่หนักคนจากนอนจ้ะ
ซ้ำมันเห็นงานใหม่อยู่ กำลังกำลังหลาย
หัวเข้ามือก่อน
อืม
เอาแผ่นนี้เอาสองแผ่นนี้ก่อน
ไหน
พอเย็น
นี่บ่
มันจังบ่เที่ยงทางเฮา
ไปกินขึ้น ยึดโดนเหรอ เฮ้ยเลยหันใจว่าอิ่มแน่เราก็ได้
งานเจ็บไปยิ้มเร็วเหมือนนั้นเรา
ผู้ใด ไปกิน
เอาสองแผ่นน้องเอาสองแผ่นน้อง
ไปกิน โอ้ยเราคน บ่แข็งแรง เบิ่งบ่ฮู้จักดอก
เวียงมากนี่แม่ล่ะทางนี้บ่ทันต้องได้เด้
เดี๋ยวเอา
โรเบิร์ตอีกแล้ว
นี่ติด
อืม สำลีสำลีเอ้ย
ทำนี่เอาโรเบิร์ตดิ ฮะ
บักเหลี่ยมมัน
โอ้มันดาราเด้เบิ่งมันบาดมันยางโลด
บอกมันมันมันจะกันคงว่าเป็นจ่าฝูงไว้นะ
อ่ามันต้องเป็นแบบนั้น
ที่ บังคับลูกน้องนะ
เอาก่อนเดี๋ยวสิยกขึ้นให้ มาเดินท้องครับ
เอายกให้พยานยก
เอาละ มาละ
โยกพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยว บ่ได้เด้ เอา ได้แล้วครับ
นี่มีงานงาน
มันพวกที่ นั่นนี่มัน ต้อง ให้เจ้าของมาเป็นจ้าฝูงอยู่เรื่อยนะ
อืม
คือกันกับเขาโรงเรียนน่ะ
เอานี่งัดแผ่นนี้วะอันนี้ งัดแผ่นล่างวะนะ
บักหัวหน้าสั้นกับว่าเจ้าของ
เอาไว้แผ่นล่างยังไป
เป็นจ้าฝูงอยู่
แหลม
ไหม
ตลอด
มึงมันยังเคยยังปวดมัวเนี่ยฮะ
ไปยังผู้เกิดนี่นายบุญเกิดเต้านุ่มๆนี่ใส่ตั้งแต่จ้าฝูงแล้วบักใด
อืม
ตีมูดู
เอาเอาเอา
ฮ่านี่ นี่เป็นแต่สั่งเลยเราใส่อย่างเดียว
อืม
เอาเด้อเอาเอา ไป
บักละกี่ปืนตะกี้ ได้กินสั้นก็ย้อนผู้ใส่ดู
โอ้ขา
อยู่บ้าน
ให้เวงยัดโยกก่อนเลย
ไม่ห้องไปเลยนี่ ไปใกล้ดิ
เออเออเอาหันละตา
ไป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 สองเที่ยวก็ได้
เอานี่ละ
สอง สี่
ไปมันจังบ่เที่ยงไป
เท่าไรแล้วเท่าไรแล้วจอน
ไปเย็น
สองสองซองแล้วนะ อันสองแผ่นสุดท้ายเขาจังโลกนี่ก็ได้ เพราะมันมันหกซองอ้น
ก็บ่เป็นหนัง
หกแผ่นสองซองแล้ว
เอาบัดนี้อันนี้จังจังเอาอีกเที่ยวนึง
ระวังครับ
แต่เจ็บคือกัน
บ่เที่ยวนึงก็ได้เอาลงนี่เลยก็ได้นี่
เออเอานี่ละหน้า
เพราะมันนั่นช่องสุดท้ายนะ
ไปจ้า เข้าใจแล้วเฮาบัดนี้ ยากที่หยัง
เอาไงพี่
อาจารย์อาจารย์ผมตัวผู้เดียว
เอา
นักขึ้น
ผมให้ลองเบอร์ให้เลย
จะไปทุบจะทุบจะทุบจะทุบ
เอาแตกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าต้องเอาเหยียบไป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแต่ก็ไว้ รถยนต์ย่างไปย่าง
เอาไปฮอดหลุมกูดีก็ได้เดินหน้าไหม
ลุงพ่อครับ แต่ละเมียเขาอยู่ไหน
นี่นี่นี่
มันมักหักได้ ไปอีกดันเข้าไปบ้าน
เคลียร์พื้นที่ ขอเอกว่าเฮ้ยเอาซ้ำนั่น เอาซ้ำนั่นละท่านน่ะ
คือว่าใกล้ว่าหัน ประเทศ
ไหน
เดินไม่หัวน้ำเจ้าเนี่ย นั่นละเจ้ามาอยู่นั่นงานเนาะ
นี่นะ
แต่ก็จะเอารถมายั่งนี่
โอ้ย
เดินนะ
เนี่ย
ตัดยาวเลย
โบทานเลยวะ
ให้ดู
ข้างล่างข้างล่างสองมีข้างเครื่อง
งัดงัด
ลอย
งัดก่อนเด้
นี่แล้วมันจะได้เช่าเมียมองนี่ละ <laughs> เช่าเมียมองตัดนี่ละ
ผมมาแล้วผมมาถึงฝังตรงนี้ผมมาแล้ว
ไป
ไป
ก็บอกว่า
ข้างล่างก็ได้อยู่แล้ว
เทิงเด้
ช่องนี้เทิงอยู่ช่องนี้ได้เอาช่องนี้ก่อน
เว้ย
ปากกูเขา
เงา
สองร้อยหกฟุตอ่ะ
เงาโพดดิ
เออเอาห้องนี้นะนี่
ว้าว
มันเมียนบอกให้ยังไง
เสาล่มตัวนี้
เสานี่
ไหนเข้าหัน
เสาล่มแห้งแต่
เสานี่เสานี่มันล่ม
มาอยู่
เสานี่มันล่มไปพุ่น
เสานี่ล่ม
มันล่มมันล่มตอนเฮาเทข้านนี่ล่ะ
โอ้ยมาโลด
โอ้ย
มันสิใส่ใส่สองก่อน
ผมอยากน้ำมันออกจากซ่องนี่แล้ว ผมว่า
ฮะ
ผมอยากน้ำมันรุดซ่องนี่แล้ว
โอ้
คันได้ครับกะครับคักอีดีนะเจ้าเนาะ
อืม ของแท้เนาะ
จังสี่ได้ไหม ถ้าใช้สหันเอามานับมาอีก
รถ รถมันแห้ง
ไปแถว
เฮ้ยบ่ไม่ออกเนาะ
เฮ็ดหยังสองร้อย
ฮะ
สองร้อยหกเส้น
ตัวใด ตัดตัว มันก็ได้ตั้งแต่ยุอันนี้แหละปากบางใบมันนี่แหละ
ตอนนี้ที่ตอนตอนนั้นที่ได้ตัดกัน
ฮะ
ตอนนั้นที่ได้ตัด
เขาตัดก่อนบ่
ตอนตอนนั้นได้ร้อย
เอาไปเลยดิ
ร้อยเก้าแปด
เสามันล่ม
เอานั่นออกได้มาฮอดพี่ได้ไหมเพ่น
เสาล่ม
ตัวนี้สองร้อย
บ่บ่บ่รถพอแล้วมันต้องออก
หกเส้น
เอาต้องเกี่ยวไปวนวัวรถ
หัวหัวเสามันล่ม
ทั้งไตเดียวป่ะเนี่ยทั้งไตเดียวป่ะ
ข้างข้างใต้ได้อยู่ครับ ข้างใต้ได้ได้ทั้งสองแต่ว่าหัวมันน่ะล่ม
โอ้ อืม
งะรถก็ได้จ้างะไปอีกก็ได้อยู่
วาย
บ่ได้ไม่สองร้อยอยู่ใส่มาใส่
นี่แต่ละเม็ดมีอยู่
แต่ละเมียมีครับ
ว่า อันมันนี่เข้าไปงะ
ตามกันเลยคือ ไม่ใช่คือ
นี่แหลม นี่แหลมไปหาเลียโอ้ไปหาแว่นตาไหม แว่นตามันตัดนี่ไหม
กันเนอร์บ่ได้ยากหรอก
มันตายอยู่ใส่นอกบ้าน
โว้ยไปเอาไก่แท้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากุฏิกันว่างสัน
โอ้ไปได้มาแต่ใส่อยู่ในรถมันได้เลยจอน
หามบัดเนี่ย
กินรับกับตะเคียนเด้อ อ้าวพร้อม
อ๋อ
พูดพูดพูดช่วยแหลมไปทั้งพูด
ฮะ
บ่ก็ได้ก็ได้
ต้องไหนกันแน่เดี๋ยวนี้
นี่เขานี้เขานี้เขานี้ตัดแล้วแผ่นตัดเขานี้
ก็ได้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 ไปแล้วไป
โอ้ย เอา
บ่
เอาแต่นับมันเทิงนับมันเทิง
เอาให้ตาเอาให้ตาเออให้ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าบอกเจ้าบอกมาตัว
บด บด ไป
เอาพี่
ยกไปเลยยกไปเลย
เออ
แผ่นที่บาทคน เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นมา
อย่ามาก่อนอย่ามาจะเฝ้าลงอย่าเฝ้าลง
เล็ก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 
เอาเอายกให้แล้วเอาไป
นี่
เกือบล้ม
ลงนึงเห็นไหม
เอาไปจอน
ยกขึ้นก่อน
เอา
เล็กน้อยๆเห็นไหมมันลงก่อน
โอ้ย
เอาไป
อีกกันอีก
เอา
มึงวัดแถว
เอา
เอา
ไหนเดี๋ยวนี้
เฝ้าเด้อทั้งนี้บ่ได้เด้
ขึ้นไปขึ้นไปจอนเอาขึ้นไป
ขึ้นไป
เออ
ขึ้นจอน
มันก็ระบบเบิ่งหน้างานมัน
ว่ามันยกบ่ขึ้น
มันเลี้ยวเบิ่งของคุณมูนี่แหม
ยกอีกเออ
ก็บ่ถือกันจักเที่ยละ
โอ้ตัดพ่อเลย
ฮะ
โอ้ยเกือบล้ม
ตัดจังไหนนี่
ป้าเราจะเพื่อตั้งเส้นหนึ่งเลย
โอ้คือเพื่อหน่อยสิ
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
เดี๋ยวเอาหยังขับซอย
มันบ่ล้มอีหลีติ
ซอยดึงตัวนั้นซอย
เอา
ฟิตฟิตโพดดิ
มันเปียดมันเปียด
เอาลงก่อนเกียร์
เอาเอาลง
เส้นหนึ่งคนนี้น่ะเดี๋ยว
เกียร์
เอา
เดี๋ยว
เอาวัดวัดวัดลงไม่ด้วย
ลงก็เอาลงเอาเกียร์ว่าสั้นตา
เอาลงมาพี่เอาเอา
เออ
เอาเอา
เกียร์ว่าสั้นตา
เอาไปพุ่นไป
นับนับมาพี่
เออ
เออ อวยหัวออกไปทางไหนหัวตัดมาหัน หัวใด
ที่ทั้งตัด
เออเอาวัดออกไปเบิ้งเบิ้งจับไว้จับไว้จับไว้
เอาดูแต่แต่ละเม็ดที่ใส่
เพื่อเพื่อคักเลย
แต่ละเม็ดที่ใส่เนี่ย
เอ้ยนี่นี่นี่
นี่นี่น้ำอาจารย์
มาเว้าเลี้ยงเพีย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  เพียบ่เป็นท่าน
สั่ง
เอาตาสีลมลงนี่บ่นี่
เอาก็ล้มลงนี่แล้ว
ลมตัวเนาะบ่ลมมัน มันสิทับกัน อ่าจับใส่
โอ
หัว้เทิงหัวพุ่น
ถอยถอยไปอีกถอยไปอีก
หัวเสาหัวเสา
จับใส่หัวเสามันยังเสียนเนี่ย
มันยังบ่หลงอยู่ติ เอาเอาทั้งเทิงเลยเอาทั้งเทิง
ทำไมมันไม่ได้ว่าตัดออกตั้งเยอะ
เทิงสุดเลย
อายุ กาว่าอาจารย์สันเพียรพอดีเองวะเนาะ
เอ่อร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า
แสดงว่าจอน
มันเขา
วัดแผ่นดูบ่เนี่ย
ทำต้น บ่ได้ยัน
เตาต้นมันล่ม
ทั้งใต้มีแต่สิตัดตลอดแนวต้น
คือว่าไปใช้ตัวบุญ
โอ้ยช่องช่อง
บ่ได้
ช่องที่จอนวัดเบิ่งว่าบ่ได้ตัดว่าหั่นนี่นะ
โอ้ยพอดีพอดเก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ฮะ อืม
ขั้นบังคับอย่างน้อยได้อยู่ทั้งแต่มันกว้าง
มันแม่น
บ่พระอาจารย์มันสิ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมว่ามีเชือกดึงหัวลักไฟนี่ไหม
โอ้หัวบ่
เน่นมันสิ
ตัดอย่าง
บังคับบ่ล่ะ
พิษตะเทิงมันสิพิษตะเทิงคือตาว่านะครับมันเอ็นไปได้
มันฟีถึงเครื่องละ
ทั้งมันพิตะทั้ง
น้อยคันนี้ คันเอ็นไปได้น้อยนึงมันสิล้มเลย
เออมาเข้าแค่นี้แล้วก็
แมน
ใส่ข้างมาเอวได้สันตา
จบเลยม้วนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปหาของไม่กี่มาให้ด้วย
เฮา
ใหญ่หน่อยเอาหน่อยนึง
มันไปเอาไป
ขวดขวด ต้องเอาเย็นมาก่อนเอาวะภาษาไรเนาะ อีดกัน
อันซุ่มเศษมันเศษค่าใดเสน่ห์เดี๋ยวนี้ถามหาซุ่มเศษมากั้นอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อีดบ่
แผ่นนั่นเนี่ย
บ่
เงาสำเร็จพอซอยแหลมเออสิมากั้นนี่เด้อนี่
ใส่กันนั่นเตะ เสียบลงหันเตะ เดี๋ยวให้เพิ่นตัดกันแทกเพิ่นเอา
อืม
มันสิเหลือเงาเติบอยู่เด้
เออแมน
ตัวตัวมันกรอบมันนะ
เดี๋ยวให้เพิ่นแทกให้เพิ่นตัดเสาแทก
จอนคอนเนอร์ ได้โคกน้ำโคก
คิดว่าตัวนั้นได้สิมา
แช่เย็นเย็น
คนต้องปาดมันต้องเหลือเงาเติบช่องนั้นมันน้อยไหม
ไปไปไปหน้าไป เฮ้ยมันตัดขาด เขามันขาดเขาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นแจกาบมันอยู่ติ คือตัดงา
โอ้ก็รุ่นน้อยมากมันนี่
รุ่นนั้นไปอยู่หน้าล่ะ
<laughs> ดี
รุ่นนี้บ่แน่นปานใดว่าปาดออกเฮ็ดไฟหินมัน
เออ
โอ้เลี้ยงเฮ็ดเวียกนี่
แผ่นเหลือแผ่นเหลือว่าสามสี่แผ่นมาอยู่หัน
สี่แผ่นครับ นั่นแค่ สี่แผ่น เอาน้ำมากันไว้เด้อนี่
อันนั้นเพิ่นก็ให้อีกสองแผ่นอยู่หั่น
ควร ไม่ดวงใจเราท่านไม่อีกสองแผ่น
ตัวได้เลยก็เอาช่วงอันเฮาเฮ็ดอันพุ่นน่ะ อีกอันนึง คือใส่ไปใส่ละสิ
ยังยังครับยัง
นั่นละ
โอ้หลุมนี่อีก
นอนเล่นเป็นไงคน พวกนี้ก็เหลือสองแผ่นกันเลยเออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังไอ้ใจมาบอกเราไปเศร้า
งามคักบาด
นะครับครับ
เรียกว่าส่วนพญาเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เฮียนอยู่มาแม่ว่าเดี๋ยวหาเงินก่อน กำแพงใส่แผ่น
โอ้ยระดับนั้นแล้วไม่ต้องหาดอก รถซื้อเงินสดบนเนาะ
เพราะไงนี่เบิดแห้งสู่เราได้เลี้ยง
อืม
แต่ว่า
น้ำโคกเย็นๆได้พอ
ครับผมเมื่อวานไปอบรมไอ้นี่ล่ะ
คือหมอว่าให้
พอผมเมื่อวานเนี่ยหมอเว้า
เป็นญาติดิ
ว่าว่าที่เครื่องมือล่ะบ่แม่นเขาขอร้องมัน เป้าหมายเขาหกสิบคนเขาซั่นไหมวันนี้คนที่บ่ใครไปเขาน่ะ
เขาบอกเอียงให้ฟังเนี่ย
เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของเขานี่ล่ะว่า
ซุ่มเบาหวานเขาให้ปฏิบัติตัวจังได
ครับให้ไปวัดตนว่าให้กิน ของหวานมัน
เออของหวานอย่างเช่น
จังไอ้จังผลไม้จังซี่จังหมกม่วง
จังเอ็มร้อยจังหยังสิได้บ่
จังหมกม่วง เขาเขาเขาบ่ได้เว้าเรื่องนี้เขาว่าให้กิจวัตรวัตรหนึ่งการกินถ้าปิ้งข้าวเหนียวอย่าเกินเก้าคำ
อืม
ต่อคาบเก้าคำนับเป็นคำ
โอ้
ถ้าเป็นในพวกอ่าหนึ่งเขาจะเน้นไม่กินกินเปรี้ยวกินรสจัดไอ้เปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนี่มันก็มีส่วน
เอาซุ่ม
ไตมันเป็นกับเกี่ยวกับไตน้ำเขายันเพราะว่า
โอ้
ไอ้เขากินยาแต่ได้กินยาแล้วพอดีมันมีส่วน
อืม
แต่กินยาก็ต้องกินไงตามตามที่ว่าตามเขาสั่ง มันจะมียามีผลต่อไตน้ำนะอาจารย์
อ๋อ เออ
เออ รสจัดนี่ยา
เออ
เข้มจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัด
โอ้เอาซุปจัดๆนี่ก็จะเป็นเนาะ
เป็นเลยครับเขาว่าไตเยอะเลยเป็นเรื่องกับไต
ไตไตไต
ไตมันจะรับไม่ไหว
ไตแล้วก็จังสิเป็นเบาหวาน
บออันนี้เขาบอกว่าผลนะคนเป็นนะแต่เบาหวานนี่มันเป็นโดยพฤติกรรมเขากินนะกินข้าวเหนียว
โอ้
กินข้าวเหนียวแล้วก็กินผลไม้สมมติว่าเขาให้กินมะม่วงกินเครื่องหน่วยเขากินหน่วยหนึ่งสินะ
เออ อืม เออ
นะครับจังไอ้ จังกล้วยเนี่ย
เออ
ก็ให้กินแค่ลูกหนึ่งมื้อหนึ่งไม่เกินนี้อย่างสินะกล้วยมันมันไม่น้ำตาลหลาย
อืม อ่า
พวกผลไม้ยังกระซามอย่ากินหลาย
อืม
ครับอย่ากินหลายให้กินไม่น้อยกินแค่ให้กินแค่ลูกจัดถ้าเขาเป็นแล้วพวกเที่ยง
ยายแหลมก็ออกไปทางในเลยยายแหลม
บ่กินมาให้เขาอิ่ม
ทุบทีมก่อนในข้างกำแพงได้เพีย
อ่ะ ได้ตัวไหนนี่จะยกเส้นตัวไหน
เออ
เสร็จแล้วเขา
บอใช่นี่ละ
สองแผ่น
เออ
สองแผ่นสองแผ่น คนคนที่ตัดแผ่นสั่นเสร็จแล้วเขาเอาแต่แผ่นยาวมาตั้งนี้รอบนี้
เออตั้งเลย
เอาหามาเอาอันนั้นหามากันได้แล้ว มันมันพอดีเฮ็ดยังไง หาหาสองคนแต่คนหนึ่งผู้เพียง มามาใหญ่มา มาหาสองคนคนหนึ่งจับเพียงมันมันพอดี
ไม่เองไม่กินของหวาน
จะไฟเว้งเนี่ยต้อง จับไปตรวจเบาหวานเขาเจอทันที
เฮ้ยไปตรวจแล้วบ่เป็นหยังบ่มีหยังว่าซั่น
เรื่องพญเวงบ่เป็นหยังดอก
มีแต่สิกินหวาน
มีแต่
ความดัน
ย่านแต่
หวานบ่ได้กิน
ย่านแต่บ่มีนะ
เพราะว่าแม่จ้อยเป็นแท่นแล้ว
ไปซื้อด่างมันสว่าง เจ้าเฮ็ดจังได๋คือเป็นเบาหวานที่คนน่ะมา
เออเออ
อยากเป็น
อยากเป็นแห้งๆพนาที
มันบ่ได้รับเงินผู้เฒ่าได้เป็นเบาหวาน
ว่า ว่าว่าอยากเป็นแห้งๆพนาที
จังว่า เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋คือเป็นคนน่ะ คนแบบนี้ก็มีตัว
เอาว่ากินข้าวเหนียวนี่ล่ะ
เบิ่งแค่ละห้าบาทสิบ
ไปอีกสามเดือนกันไปตรวจรอบนี้ บ่มีหยังผ่าน
บอกมัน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 บ่เกี่ยวเด้ มันเกี่ยวกับที่ว่าพฤติกรรมเรื่อยๆ
เจ้ายังทันได้ตรวจเลย ตรวจแล้ว
มันเป็นน้ำอายุน้ำ
มันก็ตรวจเลยเนี่ย
อายุเขาน้ำ
เป็นน้ำแนวน้ำบ่
ก็มา
เป็นน้ำแนวน้ำบ่
เป็นน้ำพืชไอ้ไอ้แนว น้ำแนว
แต่เฮาได้สะสมมานาน
ไปตรวจแล้วสามเดือนนะเด้ยาจะได้ลดไปเลย
ปีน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 มันก็ปีน
กระลืบกึบกับ
ปีนมาเจ้า เอา ไปเวียงเอาได้วะ เป็นตะปีนไม่มีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเรียกพวกเจ้าเนี่ย อย่าเฝ้าลงเลยทั้งนั้น
เออ
อาจารย์จะ
โอ้ยมันพอดีโพดอีกแล้ว
โคตรนี่นะ
โอ้ยเอาขึ้นดู
บ่ได้วัด
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวของเราบ่ได้
ห่างห่างมาได้เลย
บ่ได้
บ่ได้
เอาว่างไว้นั่นเอาใกล้ใกล้
โอ้ยบ่บ่บ่ดึงอันนั้นก่อนเนาะ
ตอนวัดมันขึ้นนั่นดู คือปวดแขน
เอาพลิกพลิกข้างหัวเสาเลย
ฮะ
พลิกข้างหัวเสาตักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้คอย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออวางวางไว้ยังไงวางลงเอาวาง
มือไปมือไปให้เอาบ้านอย่าบ้าอย่าบ้ามัน
อย่ามา กลาง
ว่าปฏิวัติหัวเสาปฏิวัติคนเลย
เราว่าสิวัดก่อน
ตัดออกเลยสองเส้น
ตัดรถมันสินไปตัดที่
เวลาตัดเป็นตะโต๊ะก้อนนี่
บ่เดี๋ยวสิหามมาพี่ตัด
เอาบ่ได้ได้ได้แล้ววัดหัวเสากัน
ยังไม่คุณก็ได้
แล้วพอแห้งแล้ว
ยกไปเลยยกออกไป
ตัดออกเส้นเดียวเดียว
วัดดีๆไปเวียงไปเวียงไป
ตัด
เอาวางลง
ท่อน้ำท่อน้ำ
โอ้ท่อน้ำแตกเด้
ไกลมากกันกันไกลไกลมากเลย
วางลง
เนี่ยมันดีบ่ได้ย่อ
เอารอบมาห้องไหนเนี่ย
ดี
พูดผู้บุญ
ต้องมันค่าสายพันธุ์โย
วางเลยวางเลย
ค่าสายพันธุ์โยมันยก
มันง่ายอยู่ว่าทะเลาะห้องมันตัดนะความหมายว่าห้องเราตัด
นี่แหลมจับอันนั้นเพิ่นนั่น
โอ้ยผิดขวด
โอ้ยฟิต
สองร้อยพอดีโพด
ฟิตข้าวโพด
ไก่บ่ได้ไหม
เอาลงหันฟิตเนาะเปโพด
เส้นเส้นเครื่องพอดี
เปโพดนะ เอาออกเป็นเส้นเลย
เป๊ะโพด
อ๋อต้องตัดอีก
อาจารย์เอาแต่ละเรียนให้ผมเลยนะครับเช็คได้กัน ห้าผ่าน
คอยลงมาก่อน คอยลงมาเราจะลงมาอยู่รางถนัดกลัวเจ้ากบโจอยู่หันมาลงมาทางผิด
เอานี่นะเอาเจ้าริมไทยด้วยนะ
ขามือมือ
เอาเอา
ใส่เจ้า นั่นนั่นเล็กอยู่นั่นนั่นนั่นเล็ก
เอาคือช่องเดี๋ยวเอาขึ้นช่วยก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นช่วยเอาเอาเอาลงเอา
เอาเล็กมันไป
ทางไฟเวียงขึ้นนี้หน่อย
เอาขึ้นช่วยกัน
เอาไฟเวียงเออ
เอาลงก่อนค่อยลง เออนั่นละ
เดี๋ยว ลงนั่นเล็ก
เล็กมาห้องไหนแล้ว
มันไก่สีโลกแล้วมันไก่สีโลกแล้ว
เอาเอาพอลง ลงออกมา
ทานแล้ว
เอา
อาจารย์ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์ครับตัดผมหมด
ผักหลุด เอา
ไม่เอา
ครับพี่ครับลุง
โอ้ที่
ดีบ่กันเอาเขาคือบ่เฮ็ดจังซี่ด้วย
เอา
มันจังได้ใส่แผ่นเดียว โอ้ ง่ายมายืนงง
บ่บ่ท่านมุกเล่นบ่
ยืนงง นี่อย่างนี้
อืม
เรื่องประจำตำแหน่งนั่น
เอารับพร สัพพโลกเวนโบโตสัพพสันตาภวันติโต สัพพเวรมเตกันโตเนโบโตจัตุวังภวันสัพเพติโยเววันจันโตสัพพโรโกเวน จัตุมาเตภวัตวันตรายโย ในที่สุดกันแล้วแล้ว ยกแผ่นใส่ โอ้แต่ว่า ต้องมาจัดระเบียบมันอีกมันบ่ มันบ่ balance กันมันบ่ตรงกัน โอ้มันเคลื่อนได้อยู่ แต่งามแล้ว เอาเนี่ย นักหนาสากันอีหลีเอาเหรอ เฮ็ด งานการกุศล งานเอาบุญ โอ้ยเนี่ยมันจะงามเด้อเด้อบัดนี้ เนี่ย แต่ก่อนมีแต่ขี้สีกตัวนี้ น้ำบ่ไหลจังซี่เด้บัดนี้บ่รุ่นบัดนี้ ก็สิเทปูนให้เบิดแถวนี้ เขียนตอนเดียวกันแล้วก็สิเฮ็ด คลองน้ำไปไหลลงท่อเที่ยเดียวเลยไอ้พุ่น ไว้น้ำไหล จื้นแจะข้างนอก เรียบร้อย เรียบร้อยเฉพาะยกแผ่น อืม
ยิ่งล่องมองจากอันไปสั่งทั้งสีกว่านี้
งามงามงาม
ยิ่งมันไว้จัก แค่นั้นข้อนกาสังกะสีเนี่ยมันเอิ้นกับมุ่งมานำแน่ไว้ที่ตนชาติคน จังหวะแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้เดี๋ยวนี้เขาสั่งได้ได้แทนหาก็ใส่เครื่องใส่ดิ
สั่งแต่แม่กันนะ
เดี๋ยวนี้แค่นั้นสั่งได้แล้ว
เอา
วัดวัดแม่ท่าน
นั่น
อาจารย์ให้เขามา
เต้ โอ้
เขามาวัดใน โรงงานรถ
เออเออ เดี๋ยวทางนั้นแล้วก็ได้ แผ่นมันนี่มันบ่ตรงกัน เพิ่นตาเพิ่นเลยสิมาดึงใหม่เด้อมันขุดอีก ยากอีกเทื่อนึง
ถือยังบ่ถือถือปูน เจ้าของเท่คนนี้เนาะ
มันไปเฮ็ด
ผู้อื่นเที่ยใครแน่วะติ
มันแต่ ไปเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด ให้มันคืออีหลีตัวบัด เสาต้นนี้
เขาเจ้าไม่เฮ็ดที่แรกว่าสิท่วงท่วงอยู่ดอกแต่แห่งบ่กล้าบอกว่าเฮ็ดใหม่
เออมันบ่สวงมันบ่เสียงคือเขาติ
อย่ามัน คือเฮ็ดบ่เที่ยงแท้ซั่นดอก ก็ย่างไก่ไปซื่อ ให้ดึงเสียกนะที่แรกนะ
มันต้องดึงเชือกกับพี่ละ เอาเสาต้นนั้นแล้วพอเขาอยู่เลยเอาแผ่นหัวแผ่นนี่ตัดออกไม่ออก
มันนั่นรถรถดันต้มล่มแล้วตัวนึง
อ๋อ
เนี่ยรถไถ ดันล่มแล้วน้ำมัน พอเคียนน่ะ
ปูนกับปูน
เขาเจ้าต่อใหม่สิได้นี่
โอ้ไม่ต้องตั้งไม้ติ
ตั้งไม้แล้วก็เอา
ตั้งไม้ตั้ง
ปูนมาโอบไปสิได้นี่
มาใส่บัดบ่เสียกใส่
อืม
แม่น
เกี่ยวบ่ขึงเนาะ
เสียกถึงมันบ่ผ่านแล้ว ตัวนี้บ่ได้ง่ายเด้เนาะบ่ได้ง่ายหรอก
อ่าบ่ได้ง่าย
ให้ตา งั้นบ่ถึงขนาดสายตาเล่นกันยังสิไกลเคียงกว่าอัน วันนี้เด้ว่า
บ่เพิ่นเล็กบ่
อืม
บ่
เอา อันนี้เสร็จแล้วก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น
พักไปลูกพักไปว่าวันผู้ชาย พักเสานั่นไปทางไหนไปทางไหน
จังว่าเนี่ยมันบ่ทันได้นั่น
รถไอ้แตนไปใส่เสามาใส่อีก ยกขึ้นเรียบร้อย ยกเสาอันนี้ไปเฮ็ดเสาอัน กันกำแพงอีก มันบ่ตรงต้องตัดไปเฮ็ดใหม่อีก
มันนี่เด้
โอ้ยจะว่าคุณออกแล้วต้นไม้เลยคุณออกสิ
ว้า
ว่าล่ะ
ตาว่ามังมังนี้ใส่มันช่วงนี้อันพ้นเลยเอาใส่เรียง
เสริม เสริม เสริม
เรียง